ยังไหมคะแม่ปกติครับ ไปก่อนได้นะคะ
ยำจ้า
แล้วข้าวย
อันนี้กลับบ้านค่ะ
ำกลับบ้านค่ะ
นี่คือข้าวยำครัวระเวงนะฮะ
ค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลยจากจังหวัดปัตตานีนะครับเนี่ย ที่งาน OTOP โคราชนะครับ หน้า ศาลากลางโคราชครับ นี่ขายเป็นกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่อง60 บาท
กล่องละ60 บาทนะครับ โอ้โห เครื่องเพียบเลยนะ กล่องละ60 บาทยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ
อันนี้เพจนี้ใช่ไหม จารย์แซ่บ โอเคไปกดไลค์
พี่เขาก็จะไปแบบ เขาเก็บเป็นหัวเหมาแค่หัวละ800
นะคะ
ไม่เราไม่ได้นั่น เราไม่ได้เป็นคนหา
โอ้นี่เมนูข้าวยำนะ เครื่องเยอะมากเลย นะ จากปัตตานีเลยนะฮะครัวข้าวยำ ครัวระเวงนะข้าวยำครัวระเวง
ไม่มีค่ะถ้าเป็นข้าวยำก็จะเป็นข้าวดอกอัญชันค่ะ
ลูกเขาไม่กินในข้าวสี
ข้าวยำค่ะ
ข้าวยำกล่อง
จ้า
เครื่องเยอะมากเรามีน้ำโบดูนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับไปราดอันนี้
นี่จะก็เรียกว่า เป็นของที่ขาดไม่ได้เลยน้ำโบดูนะครับ เอาเครื่องก็เยอะจริงนะครับร้านนี้ ที่งาน OTOP โคราชอยู่หน้าศาลากลางโคราชนะครับยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ อันนี้คือเมนู
เป็นเมนูข้าวยำครับ
ข้าวยำนะครับ
ภาคใต้เลยครับ
จะมีแบบยำเลยก็ได้ หรือจะเอากลับไปบ้านก็มีห่อเป็นเซตให้นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นข้าวยำงี้เซตเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ถ้าเป็นข้าวยำเซตละ60 บาทครับ
60 บาท
ต้มด้วย
พร้อมไข่ต้มนะครับ ยำให้พร้อมเลย ร้านข้าวยำครัวละเวงนะนี่จากปัตตานีเลยนะจากปัตตานีนะ
ตอนนี้เนี่ย
หอมเชียว